สวัสดีครับ พบกับคลิปปั่นกับแจ็คนะครับ อันนี้ของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้นะครับผมปั่น เป็นยังเป็นโปรแกรมซ้อม หนึ่งร้อย กิโลเมตรอยู่นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ ห้า นะครับ วันอาทิตย์เขาให้ปั่นโซน สาม หรือปั่นกลุ่มนะครับ อ่า เป็นเวลาประมาณ สองร้อยสี่สิบ นาที ก็คือประมาณจริงๆแล้วคือ สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่า อ่า วันนี้นะครับ กลุ่มเราก็ปั่นเรียกว่า อ่า มีคน แข็งแรงบ้าง มีคน เอ่อ เพิ่งเริ่มหัดปั่นบ้างนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ไอ้ สองร้อยสี่สิบ นาทีเนี่ย ไปปั่นเขา เขาคงจะไม่ไหวนะครับ อ่า วันนี้ผมก็เลยแบบว่า อ่ะ ไม่เป็นไรก็หยวนๆนะครับ เอาตามกลุ่มนะครับ เขาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ อ่า โอเค นะครับ วันนี้นะครับ เราก็ปั่นกันไปประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ อ่า ก็คือเป็นเวลาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่านาทีนะครับ ระยะทางนะครับ เจ็ดสิบห้าจุดห้า นะครับ ความเร็วเฉลี่ย ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับปั่นกลุ่มวันอาทิตย์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝรั่งนะครับ มีผมคนไทยคนเดียวนะครับ แต่ว่าบางอาทิตย์เราก็มีคนไทยท่านอื่นมาแจมด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็นะครับ การปั่นของเรานะครับ คอนเซปต์ของเราคือว่าเราปั่นช้าๆนะครับ ปั่นเรื่อยๆนะครับ เอาให้แบบว่าทุกคนแฮปปี้นะครับ โดยเฉพาะเพื่อนผมนะครับ ก็คือว่าเขามีบริษัททัวร์จักรยานนะ เพราะนั้นเนี่ยเขาจะเชี่ยวชาญมากนะครับ <laughs> ในการปั่นนำกลุ่มนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะสามารถควบคุมความเร็วไปได้นะครับ ทุก ได้อย่างตลอดรอดฝั่งนะครับ ทุกคนเนี่ย ไม่มีว่ามีไส้ตรงไส้แตกอะไรนะครับ ก็คือว่าปั่นสบายๆครับเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะมาแจมกับผมได้นะครับ ก็คือว่าทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ เจอกันที่หน้าโรงเรียนอนุบาลหัวหินนะครับ อ่า หน้าโรงเรียนอนุบาลหัวหินเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ อ่า ทุกวันอาทิตย์เราก็จะมีการปั่นกลุ่มแบบนี้นะครับ ปั่นเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องบางคนแบบมือใหม่นะครับ ก็กลัวว่า เอ๊ะ จะมาปั่นได้เหรอ เดี๋ยวเขาปั่นเร็วอะไรอย่างนี้ เราปั่นไม่เร็วครับ เราปั่นเรื่อยๆนะครับผม โอเค วันนี้ก็อย่างที่บอกครับ ก็เรื่อยๆนะครับ ก็คือว่าดูสถิติเลยแล้วกันครับ <laughs> ว่ายังไงนะครับ อ่า หัวใจเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ โน่นนี่นั่นนะครับ ก็คือว่าสบายๆนะครับ อ่า เดี๋ยวดูโซนนะครับ โซนนะครับ เนี่ยครับ ผมปั่นอยู่ประมาณแค่โซนหนึ่ง โซนสอง แค่นั้นนะครับ มีโซนสามบ้างเล็กน้อยนะครับ อ่า เนี่ยครับ power กับโซนหนึ่ง โซนสองนะครับ สาม สี่ ห้า เนี่ย บางทีแบบมันมีแบบตามภูมิประเทศเล็กน้อยนะครับ อันนั้นไม่ ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละครับ ก็คือโซนหนึ่ง โซนสอง นะครับผม เพราะนั้นเนี่ย อ่า ใครเป็นมือใหม่มือใหม่นะครับ ก็คือเข้ามาร่วมกลุ่มกับพวกผมได้นะครับ อ่า ได้เจอกันได้พูดคุยสอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการปั่นจักรยานทั้งหลายแหล่นะครับผม โอเค ก็ห่างหายไปนานนะครับสำหรับตัวโปรแกรม Golden Cheetah นะครับอ่าอันนี้เนี่ยก็คือตอนนี้ผมเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วนะครับก็คือว่าเริ่มซ้อมกลับมาเป็นเรื่องเป็นราวนะครับหลังจากติดภารกิจไปมั่งโน่นนี่นั่นนะครับก็ สำหรับ Golden Cheetah อาทิตย์นี้นะครับผมเริ่มอาทิตย์เมื่อวันที่สิบสามนะครับอ่า ตัว ซี ที แอล ของผมอยู่ที่สามสิบแปดนะครับพอจบอาทิตย์อยู่ที่สี่สิบสามก็คือว่าเพิ่มมาห้าหน่วยนะครับเพิ่มมาห้าหน่วยนี้ถือว่ากำลังโอเคนะครับอ่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราเพิ่มเจ้าตัว ซี ที แอล ของเรานะครับก็คือเป็นค่าอ่าฟอร์มของเรานะครับฟอร์มของเราเนี่ยว่าอ่าถ้าครบแบบสูงๆนะครับแบบใกล้ๆร้อยเนี่ยแสดงว่าโอ้โหเราฟิตนะครับแต่ตอนนี้ผมบอกเลยผมไม่ฟิตนะครับมีแค่ประมาณสี่สิบสามแต้มเองนะครับแต่ว่าถ้าเราซ้อมไปเรื่อยๆครับเราก็ไล่สะสม ซี ที แอล ขึ้นไปนะครับอันนี้เนี่ยเราใช้ได้แม้กระทั่งว่าพวกนักข่งนักแข่งนะครับเขาสามารถ ดูแลเจ้าตัวกราฟตัวนี้นะครับให้ขึ้นไปพอให้แบบเต็มร้อยนะครับในวันที่เราแข่งอะไรประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้เนี่ยตัวโปรแกรม Golden Cheetah โหลดได้ฟรีนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้ดูแลความฟิตของตัวเองนะครับว่าเราซ้อมหนักไปหรือเปล่าเราซ้อมเบาไปหรือเปล่านะครับอันนี้บอกคร่าวๆนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับว่า Golden Cheetah คืออะไรนะครับอ่าเราจะได้แบบเข้าใจมากขึ้นนะครับอ่าส่วนตัวสีเหลืองนะครับก็คือค่าความล้าจากการซ้อมนะครับอ่าอยู่ลบสิบห้าเนี่ยโอเคนะครับก็คือว่าอยู่ประมาณสักลบสิบลงไปนะครับอ่าถือว่าเราเริ่มซ้อมโอเคแล้วเริ่มเข้าแก็บนะครับอ่าลบสิบแต่ว่าไม่ใช่ว่าลบมากเกินไปนะ <laughs> ก็คือลบสิบถึงลบสามสิบอยู่ในช่วงนี้นะครับแสดงว่าเราซ้อมโอเคนะครับแล้วพอช่วงใกล้ๆแข่งเราก็ให้มันเป็นค่าเป็นบวกนะครับเพื่อว่าให้ให้ร่างกายเราสดนะครับอันนี้เนี่ยผมไม่สดนะเพราะลบอยู่อันนี้คือหมายความว่าผมซ้อมอยู่นะครับผมโอเคตัวเส้นสีชมพูนะครับมันก็คือเส้นความล้าเช่นกันนะครับอันนี้เนี่ยพอเริ่มปั่นเยอะซ้อมเยอะนะครับความล้ามันก็พุ่งขึ้นนะครับอ่าพุ่งขึ้นแบบนี้นะครับเจ้าตัว ตัวเส้นสีเหลืองเนี่ยมันก็คือผลต่างนะครับเอา ตัวนี้ตั้งนะครับเอาเนี่ยตัวฟอร์มตั้งลบด้วยความล้านะครับมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับว่าอ่าซ้อมแล้วเนี่ยความล้ามันเป็นยังไงนะครับอ่าอันนี้ก็คร่าวๆนะครับให้เราได้พอรู้จักนะครับอ่าเหมือนเดิมนะครับถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับคลิกไปดูที่ลิงก์ได้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับอ่าเป็นการปั่นกับแจ็คนะครับวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ